สวงสวรรค์นั่นคือปลายทางขั้นสุดท้ายของชีวิต ชิ้นเนื้ออยู่ชิ้นหนึ่งครับถ้ามันดีร่างกายก็จะดีทั้งหมดแต่ถ้ามันเสียร่างกายทั้งหมดก็จะเสียซึ่งนั่นคือหัวใจแต่เมื่อหัวใจของเราได้ถูกชำระล้างความรักของพระองค์ก็จะเติมเต็มช่องว่างในชีวิตของเราดังนั้นอัลลอฮ์นั้นทรงรักมนุษย์แม้เป็นเพียงสิ่งถูกสร้างที่มาจากดินอันไร้ค่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการที่วันหนึ่งหากเรากลับหัวใจของเราเนี่ยกลับมาหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ที่แท้จริงเราจะรู้ว่าในอัลกุรอานคือของขวัญแห่งความเมตตาที่พระองค์ให้การทดสอบเป็นเพียงเครื่องพิสูจน์ความศรัทธาครับดังนั้นหนทางที่จะกลับมาหาพระองค์เริ่มต้นจากหัวใจจริงๆที่ผมเล่าเรื่องราวนี้มาเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยได้มองเห็นภาพที่ชัดขึ้นในอีกส่วนหนึ่งนะครับอยากจะบอกว่าเส้นทางชั่วคราวที่เราอยู่กันทุกวันนี้เนี่ยเรากำลังขับเคลื่อนตัวเราไปสู่อาคิเราะห์คือความจริงที่เราเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าชีวิตของผมและพี่น้องอ่ะจะยาวนาน แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปีหรือหนึ่งร้อย ปีก็ตามนะไม่ว่าเราจะมีทรัพย์สินมากมายแค่ไหนก็ตามนะสุดท้ายอ่ะเราทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้วก็เสียทุกอย่างที่เคยครอบครองไว้หลายครั้งความสูญเสียบางอย่างอาจเกิดขึ้นก่อนที่เราจะคาดคิดการจากลาของคนที่เรารักการเจ็บไข้ได้ป่วยความรู้สึกเหมือนเราหมดโอกาสสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เหตุบังเอิญครับแต่เป็นสัญญาณที่อัลลอฮ์ได้ส่งมาให้พวกเราแต่ละคนให้เราได้เตรียมความพร้อมสำหรับการพบเจอกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นั่นคือการจากดุนยาตลอดกาลในศาสนาอิสลามไม่ได้บอกว่าเรากลับคืนสู่อัลลอฮ์หรือจุดจบของชีวิตมาถึงแล้วเราจะกลายเป็นวิญญาณที่จะล่องลอยอยู่ในโลกนี้แต่เราจะไปสู่อีกโลกหนึ่งเรียกว่าโลกแห่งการรอคอยดังนั้นเท่ากับเราเนี่ยไม่มีโอกาสมาเกี่ยวข้องอะไรกับดุนยาอีกแล้วสำหรับผู้ศรัทธาการถึงแก่อายันนะจะไม่ได้หมายความว่าเราไปพบเจอความว่างเปล่าเวิ้งว้างหรือการจบสิ้นทุกอย่างแต่มันคือการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่ในโลกที่ถาวรที่ไม่มีวันสิ้นสุดซึ่งในโลกใบใหม่นั้นเนี่ยจะไม่มีความเหนื่อยล้าไม่มีความทุกข์ไม่มีภารกิจมีเพียงสิ่งที่เราต้องต้องรับจากผลการกระทำในโลกดุนยาอันแสนสั้นนี้ถ้าเป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จเขาก็จะพบเจอกับความสุขสงบและผลรางวัลจากสิ่งดีงามที่ได้สร้างเอาไว้ได้รับทั้งในโลกอารัมบาซักได้รับทั้งขณะที่เราฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วเดินทางไปยังทุ่งมัชชัรแล้วก็ได้รับรางวัลจากอัลลอฮ์นั่นคือสวงสวรรค์นั่นคือปลายทางขั้นสุดท้ายของชีวิต